บันเทิงเทศค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นหนัง Sci Fi ที่ได้รับคำชมเรื่องความถูกต้องทางวิทยาศาสตร์มากมาย แต่ Gravity ก็ยังไม่วายโดนตั้งข้อสังเกตถึงความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ โดย Neil deGrasse Tyson ผู้อำนวยการท้องฟ้าจำลอง Hayden Planetarium ในนิวยอร์ก ได้ตั้งข้อสังเกตหลายข้อผ่านทางทวิตเตอร์ เช่นกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล สถานีอวกาศนานาชาติและสถานีอวกาศของจีน ไม่ควรจะโคจรอยู่ในแนวเดียวกันจนมองเห็นกันได้ หรือวงโคจรของดาวเทียมที่ปกติต้องหมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก แต่เศษของดาวเทียมในหนังกลับหมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม ตัวอย่างของหนัง Sci Fi เรื่องใหม่ที่ยังคงมีจุดที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ เช่นเดียวกับภาพยนตร์ Sci Fi เรื่องอื่นๆที่มักจะมีผู้
When the action begins to happen, we start following our characters in a very close.
ออกมาชี้ข้อผิด พลาดเสมอเมื่อออก ฉาย
ตอนที่แซนดรา บุลล็อกในหนัง Gravity นะครับ นั้นเธอเริ่มปล่อยวางนะครับ แล้วก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆต่างๆนะครับ แล้วก็เธอน้ำตาไหล ในหนังออกมาสวยนะ น้ำตาเธอไหลออกมา แล้วก็เป็นก้อนกลม ที่มันผิดคืออย่างนี้ สมมติว่าถ้าแซนดรา บุลล็อกในสถานการณ์อย่างนั้นนะครับ ร้องไห้จริงๆนะครับ น้ำตาจะไม่ออกมาจากตาหรอก จะติดอยู่แค่ตาเธอขนาดจะเออล้นเบ้าตาเธอ
แม้หลายข้อเท็จจริงจะเป็นที่ทราบกันดี แต่โดยวิธีการทางภาพยนตร์ที่มุ่งเน้นความบันเทิง หนัง Sci Fi หลายเรื่องจึงเลือกที่จะรักษาความสนุกของผู้ชมไว้มากกว่าหลักการ เช่นในอวกาศย่อมต้องไม่มีเสียงเพราะขาดอากาศเป็นสื่อกลาง แต่ผู้ชมก็มักจะได้ยินเสียงระเบิดหรือการพุ่งชนทุกครั้งเพื่ออรรถรส หรือกรณีการสั่งหยุดวัตถุทุกชนิดในอวกาศที่ไม่สามารถหยุดนิ่งได้ทันทีตามกฎแรงเฉื่อย ขณะที่ข้อจำกัดด้านการถ่ายทำภาพยนตร์บนพื้นโลกก็เป็นอุปสรรคเรื่องแรงโน้มถ่วง เช่นเส้นผมของนักบินที่ต้องกระจายตัวแบบไร้น้ำหนักอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจต้องใช้เทคนิคด้านกราฟิกที่ละเอียดและต้นทุนสูงมากหากต้องการรักษากฎข้อนี้ไว้
ตอนหนัง Contact สร้างผมก็เชียร์ เพราะว่าเรื่องนี้เขียนโดยนักวิทยาศาสตร์ คือคาร์ลเซแกน ซึ่งเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องมนุษย์เรื่องอวกาศ คราวนี้น่าสนใจนะครับ ที่เราดูจริงๆ นั้นคาร์ลเซแกนแรกเริ่มเป็นคนเขียนบทเอง ปรากฏว่าพอเขียนบทแน่นอนเขาคงพยายามรักษาให้มันถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ปรากฏว่าคนสร้างไม่ยอม ต้องแก้เปลี่ยนบทใหม่เปลี่ยนบทใหม่ครับเดี๋ยวต้องเอาคนอื่นมาเขียนแทน
แน่นอนหนังจะต้องสนุก ใช่ครับคนถึงจะดู ถ้าหนังไม่สนุกคนก็ไม่ดู ถามว่าหนังสนุกแล้วข้ามกรอบความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์ได้หรือไม่เป็นไปได้อยู่แล้ว ไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นหนัง ถ้าคุณยึดตามวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมันก็กลายเป็นหนังสารคดีไปทั้งหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับ
อุกกาบาตใหญ่เท่ารัฐเท็กซัสที่ต้องถูกค้นพบก่อนหน้าหลายปีไม่ใช่เพียง สิบแปด วัน หรือการปลดถังเชื้อเพลิง สาม ชิ้นพร้อมกันซึ่งผิดหลักและเสี่ยงอันตรายที่จะชนกันเอง คือความผิดพลาดในภาพยนตร์เรื่องอาร์มาเกดดอนที่ว่ากันว่ามีถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด แห่ง จนองค์กรนาซาถึงกับใช้เป็นแบบทดสอบผู้สมัครงาน แต่ก็เป็นหนึ่งในหนัง Sci Fi ดราม่ายอดนิยมที่มีผู้จดจำและประทับใจมากที่สุดเรื่องหนึ่ง ขณะที่อีกหลายเรื่องเช่นยานอวกาศพลังงานอีออนใน Star Trek ที่ฉายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คือจินตนาการที่ถูกพัฒนาจนนำมาใช้จริงเป็นดาวเทียมสื่อสารพลังงานอีออนในปัจจุบัน แม้หนัง Sci Fi ทุกเรื่องอาจมีข้อผิดพลาดที่นักวิทยาศาสตร์ต้องออกมาแก้ไขความเข้าใจผิดกันอยู่เสมอ แต่ก็คงไม่สำคัญเท่ากับความบันเทิง และจินตนาการของมนุษย์ ที่จะเป็นก้าวแรกของการพัฒนาความรู้บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ต่อไป